อุ๊ยป้าเจี๊ยบจะมาแล้ว
ป้าเจี๊ยบจะมาแล้ว
รู้แล้วเกลกลัวใครมากที่สุด ได้ยินชื่อป้าเจี๊ยบปุ๊บ รีบลุกมายิ้มธุรกิจปั๊บ รับรู้ได้เลยว่าดาราสาวคนนี้เขาเก่งผู้จัดการเป็นอย่างมาก และยังเชื่อฟังเป็นที่สุด ป้าเจี๊ยบสอนอะไรเกลก็จะพยักหน้าทำตามทุกครั้ง ป้าเจี๊ยบเธออยากให้เกลเป็นเด็กน่ารักของทุกคนนั่นเอง
โตทะเททึกทักทึกทิกทักเทฮะทึงทึงทิงทิงทะเทงทะทะเทงทิง
ล่าสุดไปตามเฝ้าเจ๊เกลทำงาน แฟนๆก็อดแซวลุคของป้าเจี๊ยบไม่ได้ ทั้งชุดเอ่ยรองเท้าเอ่ยสีจึ้งมาก เลิศสมกับทำงานกับตัวแม่แฟชั่นอย่างแม่ชมจริงๆ นี่แหละป้าเจี๊ยบเขาครบเครื่องไปทุกด้านอย่างแท้จริง โดยเฉพาะเรื่องรับมือกับความซุกซนของเกลที่หนูน้อยในวัยนี้มักจะมีมาบ้าง ซึ่งป้าเจี๊ยบก็จัดการได้ทุกครั้ง หลักฐานคือช็อตนี้ใครจะมือไวเท่าป้าเจี๊ยบคนนี้อีกครับ
ดูหนังสือก็มีปูจับปูดำขยำปูนาจับปูมาค่ะปูทะเล
ป้าเจี๊ยบเป็นสาววัย 46 กะรัตร่างบางตัวเล็กดูใจดี แต่เห็นแบบนี้ก็แข็งแรงมาก สังเกตได้จากไม่ว่าจะไปไหนมาไหนก็มักจะอุ้มน้องเกลตลอดเลย ทั้งๆที่คาดว่าน้ำหนักเจ๊เกลก็คงจะไม่ธรรมดาแน่นอน แต่พอได้เห็นป้าเจี๊ยบเธอออกกำลังกายโหนบาร์แบบนี้แล้วก็ไม่แปลกใจเท่าไหร่ นี่แหละผลของการอุ้มเกลบ่อยทำให้ป้าเจี๊ยบแข็งแรงมากกว่าใครค่ะ ด้านเกลเองนับวันก็ยิ่งฉลาดพูดฉลาดจำจนทุกคนงงกันใหญ่แล้วว่าหนูน้อย3 ขวบคนนี้เธอจะเก่งอะไรนักหนาตอนเกลบอกว่าทำขนมของพี่สายตกแล้วเกลก็เอาของตัวเองให้พี่สายแทน คือรู้เลยว่าน้องถูกสอนมาเป็นอย่างดีจริงๆ งานนี้ต้องขอบคุณแม่ชมและป้าเจี๊ยบที่ปลูกฝังต้นไม้ต้นนี้ให้เติบโตมาเป็นอย่างดี ตั้งแต่ยังไม่โตเต็มวัย ซึ่งถ้าใครติดตามบ้านนี้มานานก็จะรู้เลยว่าป้าเจี๊ยบเธอไม่ได้ทำเพราะหน้าที่เท่านั้น แต่เธอรักและดูแลเกลด้วยความใส่ใจเสมอมา ตัวเองจะตัดผมเป็นปฐมฤกษ์เธอก็ไม่ลืมมือน้อยๆของเกลที่มาจับ มันเป็นอะไรที่เล็กน้อยแต่คนดูใจฟูมากเลยล่ะค่ะ
ฉันจะทำให้เธอภูมิใจรักฉันและเธอต้องไม่หายใครฉันจะไม่ทำให้เธอเสียใจ
และถ้าถามว่าป้าเจี๊ยบแสนดีมากแค่ไหนก็ชนิดที่ว่าโมเมนต์วันเกิดของป้าเจี๊ยบมีคนมาเซอร์ไพรส์เค้กถึงที่ป้าเจี๊ยบก็เลือกที่จะไม่เป่าให้เกลเป่าแทนเพราะรู้ว่าน้องชอบจะมีใครใจดีและอบอุ่นได้เท่านี้อีกไหม
ว่าเพลงรักที่มอบให้เธอนั้น มันควรจะมีได้แค่เพลงเดียวเท่านั้นพอ
หรือจะเป็นช็อตนี้ที่ลูกสาวตามมาให้คุณแม่อุ้มแม่ชมพู่เธอขอตัวไปถ่ายรูปก่อนป้าเจี๊ยบที่รู้ว่าเกลต้องงอนแน่นอนก็รีบสไลด์มาให้น้องซบทันทีนี่แหละคำว่ารักแบบชัดเจนโดยไม่ต้องมีคำพูดอย่างแท้จริง
เพราะเธอนั้นคือ รักที่ปลอดภัย
เห็นแล้วก็ไม่รู้จะพูดอะไร นอกจากขอบคุณป้าเจี๊ยบที่ทำให้เกลน่ารักแบบมีคุณภาพ และบอกเลยว่าถ้าใครเห็นป้าเจี๊ยบทุ่มเทกับบ้านนี้แล้วเป็นห่วงทางบ้านของป้าเจี๊ยบก็ให้เลิกห่วงได้เลย เพราะแม่ชมพู่เธอก็สนับสนุนกลับได้ดีไม่แพ้กัน ตั้งแต่ส่งลูกป้าเจี๊ยบเรียนยันฝากที่ทำงานให้ พวกเขารักและดูแลกันมาตลอดเป็นความโชคดี บุญภาวาสนาที่ป้าเจี๊ยบและครอบครัวของแม่ชมได้เจอกันไม่เกินจริงค่ะ